นี่ ตอนนี้โอ้สวยมากเลย ตอนนี้ใช้กล้องนะคะ <laughs> โทรศัพท์มือถือหมดแล้วค่ะ แบตเตอรี่ไม่มีแล้ว
Okay.
Is why นี่โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆเอาละ ใช้กล้องละ นี่จะให้เพื่อนๆเห็น โอ้วิวตรงนี้ ภูเขาแอลนะคะ L ภูเขาแอลเราจะเห็นปราสาท นอยชวานสไตน์นะคะเพื่อนๆโอ้สวยมากเลย บรรยากาศตรงนี้สวย นี่ค่ะ เขาบอกว่าเขาจะขึ้นไปที่จุดชมวิว แล้วมันอยู่ตรงไหนเนาะนี่ ต้องขับรถขึ้นเขาค่ะเพื่อนๆ ขับรถขึ้นเขานะคะ Achtung das Auto
Was? Ich muss doch hier sowieso stoppen.
โอเค ถ้าภาพออกมามันจะโอเคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ โอ้สวยมากเลย ตรงนี้น่าสวย ตรงนี้จะมองเห็นมุมปราสาทได้สวยมากๆเลย นี่ค่ะ จะถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะคะ โอ้เดี๋ยวอยู่ด้านล่างภูเขาแล้ว ตรงนี้จะเป็นวิวที่สวยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นทางขึ้นเขานะคะ ทางขึ้นเขา โอ้ภูเขานี่สวย อ๋อ ข้างบนน่ะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเพราะว่าสูงมาก จะเห็นเมฆเลยนะคะ ปกคลุมไปด้วยเมฆ ว้าว ตรงนี้ นี่ค่ะเพื่อน ตรงนี้จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ จะให้เห็นวิวด้านล่างทั้งหมดเลย อันนี้สากำลังจะขึ้นเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ เราดูกันเลย นี่ค่ะ อ๋อ นี่ จอดรถน่าจะจอดอยู่ด้านล่าง Parken hier oder zum Beispiel ist wenig
Hm?
อ๋อ นี่สวยมาก อ๋อ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบ ชมวิวค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ ข้างบนนะเป็นภูเขาแอลนะคะ ปราสาทจะอยู่ด้านล่าง อันนี้จะเป็นที่จอดรถอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะไม่แน่ใจ อ๋อ หาที่จอดรถ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆค่ะ ที่จอดรถ โอ้แน่
Nee, da ist nur.
โอ้เฮียเฮียเฮีย เออ